สวัสดีครับอ่าหลังจากชมภาพยนตร์ของลูกๆที่เล่นเนี่ยเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับคุณแม่
โอ้แม่ลูกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าอ่าลูกตัวเองเนาะอันนี้คือมองในมุมก่อนว่าอ่าแพรวาเขาครั้งแรกที่เขาได้แสดงที่แบบเป็นหนังแล้วก็ขึ้นอ่าในจอภาพยนตร์เขาทำได้ดีเกินคาดนะคะสำหรับสำหรับแพรวานะที่แม่ดูก็เขามีความตั้งใจแล้วก็มีความอ่าเป็นธรรมชาติในของเขาแล้วก็ได้นำสิ่งที่คุณครูเติร์กแล้วก็ทีมงานสอนเอามาใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนน้องๆคนอื่นนี่ก็มีความน่ารักแล้วก็มีความที่เขาเป็นเรียวของเขาอะค่ะนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจทั้งสามเรื่องเลยนะคะก็คิดว่าโปรเจกต์ที่สองก็ร่วมกันมาสนุกอีกแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋งอ่าหลังจากที่
สวัสดีค่ะ
ไปชมลูกๆแสดงทั้งสามเรื่องแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ดู
รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยแบบว่าเด็กๆนะแสดงแบบเป็นตัวตนจริงๆเลยอะค่ะแต่ว่าก็ภูมิใจนะคะที่แบบว่าใช้เวลาไม่นานแต่เด็กๆทำได้ถึงขนาดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็หลังจากที่ดูหนังจบนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจนะคะที่ลูกสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะมาพัฒนาลูกเราต่อๆไปค่ะ
ครับ ก็มีความรู้สึกที่ดีมากนะครับว่าเราได้ให้สิ่งที่ดีๆไม่ว่าให้กับลูกเราซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้แสดงออกแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับเป็นการแสดงออกที่มีความรู้สึกว่าเด็กกล้าแสดงออกแล้วก็เก่งกันทุกคนนะครับและโดยเฉพาะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นซึ่งต่อไปแล้วคิดว่าการแสดงต่อๆไปเขาก็จะยิ่งง่ายสำหรับเขานะครับก็ไม่เสียดายที่เราได้ support ไม่ว่าเวลาการเงินหรืออะไรทุกอย่างเพราะว่ากว่าจะได้นอนวันนั้นก็ตีสามนะครับก็เอาเรื่องอยู่แต่ก็ถือว่าพอดูแล้วก็คุ้มนะครับคุ้มค่าที่เราเห็นเขาแสดงออกมาแล้วมันดีนะครับก็ต้องขอบคุณนะทีมงานแล้วก็แม่ป๋อมแล้วก็คุณรับที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็ทำให้เราได้เห็นศักยภาพในตัวของลูกๆของเราที่ได้กล้าแสดงออกแล้วก็แสดงได้ดีครับผมขอบคุณครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นเห็นลูกได้แสดงอย่างนี้กล้าแสดงออกมาก ดีใจค่ะแม่ดีใจมาก
ก็รู้สึกว่าไม่ไม่คิดว่าน้องเขาจะทำได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยเรียนการแสดงมา แต่พอมาดูอ่าหนังชิ้นที่สามเนี่ยก็รู้สึกว่าทำได้ดี
เซอร์ไพรส์ไหมครับเซอร์ไพรส์ไหม
นะคะเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่านางจะจำบทได้นะคะ ก็อยากให้นางมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุดนะคะก็นางก็ยังตื่นเต้นอยู่เรื่องแรกค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม ครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับอ่าหลังจากที่ออกจากอ่าดูหลาน เล่นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงครับตั้งแต่เรื่องแรกถึงเรื่องสุดท้าย
ก็รู้สึกว่าดีค่ะ เด็กทุกคนก็เก่งทุกคนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฟสสองมาใหม่ เอาหลานส่งมาใหม่แน่นอนค่ะ
ครับหลังจากจบแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะ แล้วก็เรื่อง เรื่องโอเคมากเลยค่ะ แต่ละเรื่องก็คือดูแล้วเซอร์ไพรส์ในความสามารถลูกด้วยค่ะว่าเขาจำบทได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชอบค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าหลังจากชมลูก ในโรงภาพยนตร์แล้วเป็นไงบ้างในสามเรื่องนี้
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำอะไรได้ได้ได้ดีเท่าที่เห็น พอเราได้ดู ก็รู้สึก เออ มันก็โอเค ก็ภูมิใจกับภูมิใจกับลูก ดีใจกับเขาด้วย ครับผม
เกินคาดไหมครับเกินคาดไหม
เกินคาดเกินคาดครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากอ่า รับชมภาพยนตร์เสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นรอยยิ้มของน้องๆเราก็ หายเหนื่อยครับถึงจะไหนแค่ไหนเราก็หายเหนื่อยเห็นรอยยิ้มของเด็กๆรอยยิ้มของผู้ปกครองเด็กๆมาเราก็สบายใจครับหายเหนื่อยครับหายเหนื่อย
ขอบคุณครับ
เจอกัน